สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ นี่จะเป็นพุทธรักษาดอกเล็กๆนะคะ ตัวอะไรมันมาเกาะนะ เนี่ยมาดูดน้ำเลี้ยงไว้แล้ว ดอกเล็กๆเองค่ะ ดอกดอกน้อยเดียวนะคะ ดอกน้อยเดียว นี่ค่ะ โอ้อยู่ใกล้น้ำก็เลยงามนะคะเนี่ย ก็จะงามต้นต้นสูงและหน้าฝนนะคะ หน้าฝน ใกล้ถังน้ำนะคะ ในยามสายๆค่ะพี่พิมพ์ก็ ในยามสายๆนะคะทุกท่าน ก็ ดูต้นไม้ ดูต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ไปนะคะ รดน้ำต้นไม้ไปมะละกอน่าจะเกินที่จะลงต้นแล้วมั้งเนี่ย นี่ค่ะ อยู่ในกระถางนะคะ ต้นใหญ่แล้วค่ะ เย็นนี้จะมีเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะเอาลง ลงดินนะคะ งั้นก็ ว่าน นี่จะขุดใส่กระถางนะคะว่านเห็นใบอยู่ใบยาวๆนะคะ อยู่ในดง อ่อมแซบค่ะ อยู่ในดงอ่อมแซบมะกรูดขึ้นไปแล้วค่ะมะกรูดเดินขึ้นไปแล้วนะคะ ตำกระเทียมค่ะตำกระเทียม มาผสมน้ำมา มาใส่ไอ้เนี่ยชบาดอกใหญ่นะดอกเหลือง แล้วก็ อาสีชมพู ตำกระเทียมค่ะ อันนี้ก็พริกอีกต้นหนึ่งนะคะพริกต้นข้างในนะจินดานั้น เขาใบเหลืองก็เลยเอาตำกระเทียมไป ใส่นะคะเนี่ย ตำกระเทียมไปใส่ค่ะ เดี๋ยวเพี้ยเขาจะได้หนีไป ฟ้าประทานพรสีขาวนะคะทุกท่าน นี่กำลังตูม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 ค่ะ โอ้ยกระเจี๊ยบแก่หรือยังเนี่ย แก่แล้วเอาไว้ทำพันธุ์เหรอเนี่ย แก่แล้วค่ะเมื่อวานลืมเด็ด นี่ไว้ทำพันธุ์ก็แล้วกัน มันแข็งแล้วใบหงิกนี่ ใบหงิกนี่จะทำยังไง เดี๋ยวจะเอากระเทียมมาใส่อีกเนาะ ทำกระเทียมมาใส่ไล่เพี้ยแข็งไปแล้วค่ะเมื่อวานว่าจะเด็ด ยามสายก็ถนนก็จะเงียบแบบนี้นะคะ นู่นไอ้เจ้าขาวกับหมาโรงงาน ที่มัน ใช่ป่ะนะใช่ อ๋อไอ้หน้าดำไม่หน้าดำ หน้าดำไม่ค่อยขึ้นถนน เขาชอบขับรถไล่รถไง แต่เขาก็ไม่ได้กัดนะอันนี้คงมีคน ทำร้ายเขาเขาไม่ค่อยขึ้นถนนนานๆขึ้นมาเมื่อก่อนก็จะมา ขอข้าวกินนะที่บ้าน เพราะว่า โรงงาน โรงงานเขาจะ โรงงานเขาจะเอาข้าวเหลือจากร้านอาหารน่ะ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำร้านอาหารแล้วเขาก็เลย ขยำข้าวให้กินละมั้ง เขาก็เลยไม่เข้ามาขอ เขาอิ่มแล้ว ปกติเขาเข้ามาขอกินข้าวแล้วขยำให้เขาไอ้เจ้าหน้าดำเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เจ้าหน้าดำนะคะ เดินมาดูต้นไม้ อืม ผักผงชูรสจ้ะ ก็น้องหมามาถ่ายไว้นะคะ เพราะว่าเลยบ้านไปเขามีหมาเยอะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมันเครื่องมาโรยมาหยอดไว้นะ มาหยอดดับกลิ่นไว้ เดี๋ยวจะยกข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะมันอยู่บนกอหญ้านะคะ น้ำมันเครื่องเก่าอะที่ถ่ายถ่ายกับมอเตอร์ไซค์มานะคะ เก็บไว้ขอเข้ามา เจ้าสามสีก็เดินตามมาแล้วนะคะทุกท่าน เดินตามมาแล้วมะลิก็ยังคงออกดอกให้นะ ในหน้าร้อนมะลิชอบออกหน้าร้อนนะคะ ถ้าหน้าหนาวเขาจะหยุดไปค่ะ หน้าหนาวเขาจะหยุดไป มะกอในกระปิ่งนะคะ มีตุ่มดอกเลยนะคะ มีตุ่มดอกแล้ว มีตุ่มแล้วค่ะ น่าจะได้ผล พี่น้องเดินขึ้นถนน เขาอยากขึ้นถนน อยากขึ้นถนนนะคะทุกท่าน เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่านมะกรูดเดี๋ยวขาด